มื้อนี้ได้ผัดมาม่า ผัดมาม่า มาม่าผัดฉ่า กล่องนี่ห้าสิบห้าบาทด้วยค่ะ ใหญ่มาก ได้เยอะมากด้วย กินนำกันค่ะ มา ผัดฉ่าหมู เผ็ดๆค่ะ เผ็ดๆแซ่บๆมา กล่องนึงนี่กินได้สองเที่ยพุ่นเด้อค่ะ กินรอบเดียวบ่หมดดอกค่ะ หลายโพด กล่องใหญ่เกินเนาะ พอซื้ออยู่เลยค่ะ ห้าสิบห้าบาท แซ่บ ดีกว่าเฮ็ดเองเนาะ เพิ่นเฮ็ดขายกับเครื่องครบเนาะ ของเรานี่เฮ็ดเอาเนี่ย ขาดๆเกินๆเนาะ ถ้าผัดเองนี่ก็ต้องได้หาเครื่องเนาะ อันนี้เครื่องทงเครื่องเทศผัด ผักเผือกเพิ่นก็มีพร้อม สุดยอด รสชาติเผ็ดจี๊ดจ๊าดมาก มีฮอดข้าวโพดด้วยค่ะ ข้าวโพดน้อย ข้าวโพดหวาน บ๊ายบายค่ะ พากินผัดมาม่าจ้า